สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะทำให้มีนที่คิดถึงคนรักเก่านะคะในกรณีที่ยังรักยังรอยังคิดถึงเขาอาจจะเพิ่งเลิกกันได้ยังไม่นานนะคะอาจจะ สามสี่ เดือนประมาณนี้นะคะยังรักยังรอเขาเสมอทีนี้จะมาส่องดูซิว่าเขายังไงบ้างนะคะเขามีโอกาสที่จะกลับมาหรือเปล่าหรือว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วนั่นเองนะคะความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราอันนี้จะส่องให้ด้วยนะคะว่าเขาคิดอะไรบ้างนะคะมีแนวโน้มที่คิดถึงเราหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับการเปิดพลังงานไพ่ก็จะมีการตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็สับเรียงเอาไว้รอเรียบร้อยแล้วเรียงเสร็จแม่หมอก็อัดคลิปเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแม่หมอจะพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดนั่นเองนะคะให้กระชับและได้ใจความที่สุดเนาะสำหรับชาวมีนนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมนั่นเองนะคะการแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะคะเข้าไปรับชมช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นสามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะในบางครั้งไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ด้วยนะคะก็มีนะ บางทีพูดถึงเขาอาจจะเป็นของเราก็ได้นะคะตรงจุดนี้ก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ต้องเนาะ ตามสไตล์นะคะใครที่อยากจะดูส่วนส่วนตัวเลยนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้แม่หมอได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน โอไพ่หลักนะคะชาวราศีมีนโดยนิสัยของคุณนะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าถึงยากหรือเปล่าเข้าใจอะไรยากๆไหมนะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะทำให้คนที่อยู่รอบข้าง เราเนี่ยคนรักของเราเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะคะ ก็ได้ด้วยนะอีกหนึ่งกรณีหรือว่านะคะถึงแม้ว่า เขาจะกลับมา อ่าบางท่านนะจากหน้าไพ่เนี่ยจะมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาง้อเราจะทักทายเข้ามาใดๆก็แล้วแต่นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าชาวราศีมีนคุณจะปฏิเสธทุกช่องทาง ไลน์มาทักมาโทรมาไม่รับไลน์ไม่อ่านไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเรา เราจะอยู่ในความ ทิฐิมากๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะคือไม่ฟังอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้ว ถ้าจะมาง้อจริงๆเนี่ยก็คือไม่เอานะคะ หน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาก็ง้ออยู่นะอาจจะมีคำพูดที่บอกคิดถึงคำพูดหวานๆให้เรา เหมือนกับว่าใจชื้นขึ้นมาบ้างแต่ที่เนี้ยคุณอาจจะเจอเยอะเจ็บมาเยอะก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่าตั้งการ์ดเต็มที่แล้วล่ะนะคะก็คือยืนยืนยันคำเดิมว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัดขาดคิดว่า จะไม่ให้โอกาสจะไม่ให้อภัยแล้วนะคะหลายๆท่านก็คือจะเป็นแนวนี้แหละนะคะ ไม่คุย ไม่อยากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ทีนี้จะมีอยู่บางกลุ่มนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าเป็นความผิดครั้งแรกนะคะ ครั้งหนึ่ง ครั้งสอง นะคะ ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะ นะว่าเขาจะทักมานะคะ ทีนี้ดีไหม มาดูซิว่า ความผิดครั้งแรกครั้งสองนะคะ กลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ายังเห็นไพ่คิงถือถ้วยไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการง้อง่ายๆนะ ง้อชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าความนิ่งความเฉยความทิฐิของเรา อีโก้ของเรามันแรงนะคะ ความเป็นตัวตนของเราค่อนข้างที่จะสูงอะไรอย่างเงี้ย จะเปิดให้นะสำหรับท่านที่ เอ่อ เป็นความผิดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าผิดซ้ำซากอย่างเงี้ยก็คือไม่เอาแล้วนะคะ ชาวราศีมีนคุณจะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเลยแหละ ไม่ให้อภัยไม่ให้โอกาสอีกแล้ว อ่ะ โอเค จะมีการให้โอกาสอยู่นะคะ กลับมาแล้วเราจะให้โอกาสทีนี้นะคะ การให้โอกาสไม่ใช่ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบเอ้ยฉันจะยอมเธอทุกอย่าง ฉัน ฉันจะคุยดีกับเธอ อันนี้ไม่ใช่นะ ฉันจะรอดูพฤติกรรมเธอว่าเธอจะพยายามทำให้มันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ อืม เหมือนก้ำกึ่งเนาะ เชิงให้อภัยไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็รอดูว่าเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นหรือเปล่า เป็นการเขาเรียกว่าดูสถานการณ์ต่อไปดีกว่านะคะ ขึ้นอยู่กับเธอว่า เมื่อถึงเวลาที่ฉันคิดว่าเธอเต็มที่เธอพยายามเพื่อเราจริงๆแล้ว ก็คือรอบนั้นจะยังให้โอกาสอยู่ แต่ถ้าดูเชิงแล้ว เออ ให้อภัยหรือว่าให้กลับมาคุยก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่จะไม่เอาปฏิเสธอย่างเงี้ย มีเยอะด้วยนะคะ อืม ต้องใช้เวลาต้องดูกันนานๆด้วยทีนี้ ท่านที่เป็นชาวสองนะคะ ถ้าคุณมีแฟนชาวราศีมีนเนี่ย เอ่อ กลับมานะ กลับมายังไงซะเขาก็เหมือนกับว่าจะมีกำแพงให้กับตัวเองอยู่นะคะ เขาจะดูพฤติกรรมคุณ แต่ถ้ากลับมาตอนที่เขากำลังมีคนใหม่ เออ จะบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยกำลังที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาชอบมาจีบด้วยเหมือนกัน ถ้ากลับมาช้านะคะ นานกว่านั้น เขาอาจจะตัดสินใจที่จะคบกับคนใหม่ไปเลยก็ได้ด้วยนะคะ อ่า ก็เป็นแนวทางนะ ชาวราศีมีน แล้วก็ชาวสองนะคะ ถ้าเรายังไม่อยากที่จะเสียเขาไป ก็ถ้าเรารู้ว่าเราผิด อันนี้เราต้องไปง้อเขานะ เขากำลังที่จะมี มีคนใหม่เข้ามาแล้ว มีคนเข้ามาจีบแล้ว แล้วก็เปิดใจแล้วด้วยนะคะ อืม ลองง้อดูนะคะ เผื่อเขาจะใจอ่อนอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ อันนี้บอกชาวสองนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่สองถ้วยหน่อย เอ่อ หนึ่งในนี้ก็เป็นเนื้อคู่กันแหละนะคะ รักๆเลิกๆก็เป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องธรรมชาติดีกว่าเนาะ คู่รักทุกคู่ต้องมีรักๆเลิกๆกันบ้างนะคะ เออ เออ โอ้ย เปิดขึ้นมาในลักษณะที่ เอ่อ มันเป็นความรักที่มีรักซ้อนนะคะ เป็นรักซ้อน เป็นคู่ซ้อน ถ้าชาวราศีมีนคุณเป็นฝ่ายซ้อนเขาอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณพยายามที่จะผลักคนนั้นออกไปจากชีวิต อันนี้คือคุณทำถูกแล้วล่ะนะคะ ปล่อยให้เขาไปอยู่กับคนที่ ที่ใช่ของเขา คนที่เขารัก ตัวจริงของเขาดีกว่า เรากลับมาเยียวยาจิตใจตัวเอง จะยังไงก็แล้วแต่ขอดูแลตัวเองดีกว่านะคะ ขอยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะ เขาเรียกว่า จะพึ่งพาตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนประมาณนั้นแหละ ไพ่เนื้อคู่เนี่ยมันเป็น เป็นคู่กรรมเนาะ มี The Devil ขึ้นมานะคะ เป็นคู่ซ้อนคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ย อืม ไปไม่ได้จริงๆ ฝืนชะตาไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ชาวราศีมีน สิ่งที่คุณทำนะคะ คุณทำถูกแล้ว ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นฝ่าย เอ่อ เป็นฝ่ายเข้าไป เป็นมือที่สามกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ถอยอะถูกนะคะ ถูกต้องที่สุด เพราะมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่า ถ้าวันหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เรามีโอกาสที่จะโดนกรรมย้อนคืนด้วยก็มี เราอาจจะโดนคนอื่นเข้ามาแย่งคนรักของเราเหมือนกันนะคะไม่น่าล่ะ ชาวราศีมีนหลายท่านถึงตัดสินใจเด็ดขาดและชัดเจนนะคะ ยืนหนึ่งเลยแหละว่าจะไม่เอาเขา ทั้งทั้งที่รักนะ ดูไพ่ดูสิ อันนี้ใจยังรักนะ สองถ้วยก็คือรักเลยแหละ เขาก็รักคุณด้วยเช่นกัน ต่างคนต่างรักก็มีนะ สำหรับบางท่านน่ะ แต่ทีนี้เป็นความรักที่ผิดที่ผิดเวลานะคะ จะรักแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะใช่แค่ไหน แต่เมื่อเวลาที่ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะคะ เราจะต้องออกไปหาคนที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็เป็นของเราในลักษณะที่มีเราสองคนดีกว่านะคะ โดยที่ไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆปิดบังอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นเรื่องของการผิดศีลธรรมด้วยนะคะ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง อ่ะ เอาล่ะ ชาวราศีมีน ถ้าคุณออกมาจากจุดนั้นนะคะ คุณก็จะเจอรักใหม่ ซึ่งจะมีคนเข้ามาจีบคุณในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ในเดือนเมษายนนี้แหละนะคะ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง จะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นนะ ไม่เอาคนนี้ก็จะมีชายหนุ่มรูปงามเข้ามานะคะ ถูกอกถูกใจด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านที่เป็นสุภาพบุรุษก็จะมีนารีเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเจอกันจากที่ทำงานด้วยนะ ก็ ก็มีด้วย เจอกันจากการเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยเช่นกันนะคะ เออ ไปเที่ยว เป็นคนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ เจอกันแบบบังเอิญก็มีด้วย เออ นะ ค่อนข้างที่จะดี คือเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางในระยะไกลอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้เจอกัน เขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเราบาง อะไรเราบางสิ่งบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ได้รู้จักกันก็ได้ด้วย อืม ท่านที่รอนี่ก็เป็นยังไง อย่ารอเลยเนาะ หาใหม่ดีกว่า คนใหม่ใช้ไรกว่านะคะ เพราะว่ารอไปกลับไปก็เหมือนกับว่าไปสู่วงจรเดิมๆ อะไรที่เคย เคยเกิดขึ้นมันก็จะเกิดแบบนั้นแหละนะคะ ไม่ได้ทำให้ชีวิตความรักของเรามันดีขึ้น อืม เพราะฉะนั้นนะคะ การเปิดไพ่ในครั้งนี้ก็เป็นแนวทางให้ชาวราศีมีนนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่า ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องราวความรักของเราเป็นยังไงบ้าง ให้ผลดีหรือว่าให้ผลเสีย ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยดีกับเรานะคะ ก็ลองให้โอกาสเขาดูสักครั้งหนึ่ง รอดูพฤติกรรมเขาว่าเขาจะเปลี่ยนเองได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้ก็ ก็ค่อยมาเป็นเด็กถือดาบคนนี้มาเป็น The Emperor นะคะ ก็คือถอยออกมาซะ กัน กันตัวเองออกมาซะอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าในบางกรณีนะคะ ก็หน้าไพ่ก็เหมือนกับว่าเรานั้นกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม อะไรที่เคยเป็นอยู่ก็เป็นอยู่แบบนั้น ถ้าดีก็ดีได้สักระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ขอให้มองสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามา สิ่งใหม่ๆเนี่ยจะดีกว่าคนเดิม ดีกว่าคนเก่านะคะ ถึงแม้ว่าแรกๆเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้ชอบเขามากมายนะ ก็ลองคุยกันดูเป็นเพื่อนกันดูศึกษากันดูนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกดีมากกว่าคนเก่าก็ได้นะคะ เจอกันจากที่ทำงานก็ได้ หรือไม่ก็การเดินทางไปต่างจังหวัดก็มีด้วยนะคะ อ่า ในเรื่องราวของชาวราศีมีนนะคะ ที่รอคนรักเก่าก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก็ขำๆเนาะ ส่วนท่านที่อยากจะเข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ